ก็อยากรู้ว่ามีแก๊งตึงๆหรือเปล่าแถวเนี้ยแค่นั้นน่ะ
นี่เอาเลยเฮียเลย
นี่ไงเอาแล้วนี่ไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่น อ้าอ้า เฮ้ยไอ้กากไอ้กากไอ้กากมาดิมาดิหมัดอะมึงเจอหมัดอะ ดูเล่นงั้นนะโอ้เป็นกูนะกูปิดเกมได้แล้วมึงปล่อยให้เขาทุบหัวโอ้ รั่วเลย
โอ้ไม่มีไอ้โหลมึงมานี่กูไม่มี
อะไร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  เอีย เอีย ฮัลโหลครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับครับ
ชื่ออะไรครับ
ชื่อลิเบลครับ
อุ้ยชื่อน่ารักจังเลยครับ
ครับ
ครับ มาทำอะไรครับเนี่ย ผัวเขาดังอยู่เขาจะไม่พอใจอะผัวเขาด่ะ อ๋อครับ นี่มีแฟนไหมครับ เอาไปไหนอะ เอาไปไหนอะ อ้าว สวัสดีครับ
ครับ
อันนี้ใครครับเนี่ย
แฟนลิเบลครับ
เอ้ยเอาดี แฟนคุณน่ารักอ่ะ จริง แล้วคุณถอยทำไมเมื่อกี้แฟนคุณตกรถเลย
ก็จะเก็บรถเนี่ยครับ
อ๋อไม่สงสารแฟนเลยโอ้โหตกรถเลย ว่าถ้าเขาไม่สงสารน่ะเขาดูแลเธอไม่ดีเธอมานี่เลย <laughs> โอ้มันหนีกูละ เอ้ยเดินตัดหน้ารถทำไมอ่ะเดี๋ยวก็ชนแม่งอ่ะไอ้ โทษครับพูดเล่นพูดเล่น ไปไหนดีตัว เหมือนมึงรู้เลยนะ คนมันไปมุดอยู่ตรงไหนว่า600คนเนี่ย เอ้ยกูรู้แล้วดิตรงนี้จะมีพวกเปรี้ยวเยอะ แบบสถานที่แบบ มีคนไหมเนี่ย ดีครับ
เฮียมาแล้วคุณหายต้องพาออกจาก
รับใบเบป่ะครับ
ฮะ
เอ๊ะขายใบเบป่ะใช่ไหม
ผมมีหมัดขายครับรับหมัดไหมครับ
รับ
นี่ครับขาย
หนึ่งหมัดเดียวไม่ตาย
ฮะ ไม่
หมัดเดียวไม่ตาย
เอาหมัดเดียวตายก็โปยผมไม่ได้โปยเอ้ยพี่ชาย
โอเค
ผมเป็นประชาชน แต่ประชาชนที่อยากงัดกับแก๊งอ่ะ ไหวป่ะ เล่นได้ไหมครับประชาชนกับแก๊งอ่ะ
ได้
เหมือนแบบผมมีเพื่อนอะไรเงี้ยเอามาตืบได้ไหมอ่ะ
ไม่รู้อะ
ได้นะเฮีย
ไม่แบบอยากเล่นกับแก๊งไงอยากงัดแก๊งอะไรเงี้ย
เฮียขึ้นแก๊งไม่ดีเฮีย
ก็อยากรู้ว่ามีแก๊งตึงๆหรือเปล่าแถวเนี้ยแค่นั้นน่ะ
เฮียเนี่ยบอลเนี่ยน้องมันตึงมากเลยเนี่ยน้องผมเลย
นะ เอาดี
เออเอาเลยเนี่ยตัวเนี้ย
คนไหน
นี่เอาเลยเฮียเลย
นี่ยังไงเอาแล้วเนี่ยไง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่น อ้าอ้า อ้าเจ็บเจ็บเจ็บช่วยด้วยครับเรือนครับช่วยด้วยครับ
เออกูรู้ มึงใครกูรู้จักมึง
เฮ้ยไอ้กากไอ้กากไอ้กากมาดิมาดิหมัดอะมึงเจอหมัดอะ
อ่าได้
โอ้ยมันเอากูแล้ว โอ้ยโดนลุมโดนลุมว้า
นี่ไง นี่ไง
เฮียเด็กก็สวยกลาง
มึงใคร
ไอ้เหี้ย
ดิ
มึงใครเนี่ย คุณเสียงมึงคือใคร
ครับ
คุณเสียงมันคือใคร โหมันคือใครอ่ะ
โอ้ครับขอโทษครับ
เปิดไปที่ไหนชื่ออะไรอ่ะดก
ครับ
ชื่ออะไรอ่ะ
ผมเหรอ ผมชื่อพีพี
ไหนเปิดบัตรดิ
ฮะ
เปิดบัตรดิ
ไม่เดี๋ยวพี่เอาไปแจ้งเปิดไม่ได้
แจ้งอะไรไม่เปิดไม่แจ้งไม่แจ้ง
ไม่เชื่อ
อยากเสียกูแทงมึงแจ้งกูแจ้งไม่ได้อะ
เอ้ยเปิดไงอ่ะ เอ้ย
กด
ไม่ได้ตั้งชื่อจริงเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้ตั้งรูป
เออ ฮ่ากดตีนะ
ไม่ได้ตั้งรูป
จะดูชื่อ
เออพีพีฟรีตายอ่ะ
งั้นกูให้ไอ้มินเช็ค
ฮะ
กูให้ไอ้มินเช็คนะ
เอาดีเอ้ยให้ดูให้ดูให้ดูใจเย็น ใจเย็น <laughs> ไอ้ดิบล้อหลอกกูไอ้เหี้ย
ไหนเปิดบัตรดูดิ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงนี่ ยังไม่มีรูป
แคปหมู
ใช่ชื่อแคปหมู
บัตรมันชื่อแคปหมู
ครับ แคปหมูกุ๊บแก๊บกุ๊บแก๊บ เออปล่อยเด็กมันไว้เถอะถือว่าให้เด็กมันเกิด
โหลไอดีอะไร
เฮ้ยบอกอะไรอะพี่ผมมาเล่นเฉยๆเอาด
ถามไอดีอะไร ถามไอดีอะไร
ี เอาด
ไอดีอะไร
ี
ไอดีอะไร
เอาดี
เออมึงไอดีอะไร
ใจเย็น
จะเอาของให้ถามไอดีอะไร
ไม่เชื่อ
จะเอาเกาะให้มึงเนี่ย
ไม่เชื่อ
เรื่องของมึงอะ
ไอ้กาก เอ้ยลิงนางเหมือนลิงนะวะโหล เอ้ยขับรถดีๆน้อง เอ้ยชนทำไมอ่ะ <laughs> ไปด่าในลิงฮะ เอามาเด้มาเด้ เอ้ยไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่า ไหวเปล่าไอ้น้อง ไหวเปล่า เอ้ยเอ็งชนพี่ทำไมวะ น้อง
ขอโทษครับพี่เฮียเอ๋ยปัญญา
เอ้ยไปเรียนไปเรียนกันไปเรียนกันไปเรียนกัน ไปเรียนกัน ไปเรียนกัน ไปเรียนกันไปไหม หาเพื่อนเรียนอยู่นี่ เอาไหม เอาไปไหม
ปัญญาอ่อนไปไกลตีน
พ่อของตายควาย <laughs> โอ้ยกากเอ้ยเล่นอย่างนั้นจะชนะเขายังไง ดูเล่นงั้นนะโอ้เป็นกูนะกูปิดเกมได้แล้วมึงปล่อยให้เขาทุบหัวโอ้ รั่วเลย
โหลกูไม่มีไอ้โหลมึงมานี่กูไม่มีกล่องซ่อมไฟอ่ะมาดิ
อะไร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  ไปดีกว่าไอ้พวกนี้แบบมันชอบแจ้งแอดเว้ยเวลามันเล่นตอรี่อยู่เงี้ยแอดลงโคตรไวอ่ะ